ได้แล้วครับผม ปลาหลาดยักษ์ อู้ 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 ปลาสัตว์ประหลาด อู้ ตัวบักอย่างใหญ่เลยครับผม อู้ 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 ลงดูดีๆ นะฮะ
ย่อย่อย่อย่
ย่อย่อ ปลาอะไร
ไม่
ติดไม้ ปลาไม้ อู้ ปลาดุก อู้ ปลาดุกมีแต่ไซส์ใหญ่ส่ำแขนเลย อื้อ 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 ไส้เดือนทำงานเหมือนกันนะฮะ
เดือนซึ่งปึ้ง
อื้อ ธรรมดาที่ไหน ปลาดุกครับ อู้ ใหญ่อะไรอะไรเลย สวัสดีครับผม มื้อนี้ทีมงานพามาใส่เบ็ดเทื่อหนึ่งครับผม เทื่อแรกของปีนี้ครับ น้ำเต็มหมดเลยครับ ข้าวตายหมดแล้ว <laughs> ใส่ตามคลองครับผม ในทุ่งนายังบ่มีน้ำครับผม แห้งแล้งเหลือเกินนะฮะ ปีนี้ อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
กรีมสญัญเหลือเกิน
กรีมสญัญบ่ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม แต่เบิ่งมื้อนี้ว่าสิหมานแน่บ่ครับ ว่าจะมีตัวใหญ่ให้บ้างไหมนะฮะ นี่ครับหมาย เป็นคลองธรรมชาติครับ ทางพุ้นเป็นฝายครับ ข้างเทิง โอ้ ซี้ไปทางใด อู้ พู้นครับ ทางพุ้นเป็นฝาย เป็นคลองลงไปข้างล่างทางนี้ครับผม ใส่ลงไปข้างล่าง ไปลุ้นกันนะฮะ ครับ ทีมงานก็เริ่มรื้อของแล้วครับผม เบ็ดโพละ 50 คันครับมื้อนี้ มาลองเบิ่งครับ ครั้งแรกของปีนี้ อิ ตาฤาษีบอกว่า 60 50 ไม่ยอม อยากได้ 60
เอาก็บอกเขาตรงๆ ไปไร
อี ตรงที่ไหนไม่รู้
เขาห้ามไม่ให้กี่หก
จริงบอก นี่ครับ มื้อนี้ได้เหยื่อขี้ไก่เดือนครับผม มาลองเบิ่งครับ ตามคลอง <laughs> มันสิทันปลาเนื้ออ่อนบ่ ปลาใหญ่ โอ้ ธรรมดาที่ไหน ปลาเนื้ออ่อนหลายครับผม ไปใส่กันเลยครับผม ใส่เตเว่น นี่อะไรไปข้างหน้าเกทา ไปข้างหน้าเลย นี่ครับ หมายมื้อนี้ครับผม ใส่คนละฝั่งเลยครับ ประชันกันเลยนะฮะวันนี้ เฮ้ ธรรมดาที่ไหน นี่ครับ เหยื่อขี้ไก่เดือนนะฮะวันนี้ หรือภาษาแถวบ้านผมจลิน นี่
ลินของอร่อย
นี่ของอร่อย ของอร่อยของปลา
มับมับเลยเด้อ
มับมับเลยเบ้อบ่
เออ
กินเด้อ แซ่บๆ
แซ่บๆ หลาย
เอาของอร่อยมาให้กินแล้ว
มาให้กินแล้ว
เออ
กรุณาเสด็จเลย
<laughs> เสด็จ ใครเสด็จหรือปลาสลิด
ของอร่อยมาถึงแล้ว โอ้ย เหนื่อยจะปัดหามือฮอด
ยี่ทำเป็นฮอด
มันไม่เหนื่อยหรอก มันหอบ
โอ้ ไม่ได้เหนื่อย มันหอบ
เออ
เมื่อกี้ปลานอนเล่นข้างฝั่งครับ เล่นหม่องนี้ ขึ้นปรวย แล้วก็แล่นลงข้างในน้ำลึก ตาฤาษีใส่ดักเลยนะฮะ เฮ้ย คนอะไรแบบนี้
เจอของขน้อยแล้ว
<laughs> ของขน้อยแล้วบอก วู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน เบิ่งครับผม ว่าปลาอีหยังดึงจึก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  เป็นปลาข้าวหรือปลาอะไร อู้ อยู่บ่ อยู่ไหม ไอ้ยะ ยะ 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 อู้ ปลากระแยงไซส์ใหญ่เลยครับผม โอ้ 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 ธรรมดาที่ไหน ได้แต่หัวค่ำเลยครับ <laughs> ตอนนี้ 5 โมงครึ่งแล้วนะฮะ ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกหมาน เก็บก่อนครับผม นี่ครับ ปลากระแยง ไซส์สวยๆ งามๆ เลยครับผม ตัวใหญ่ๆ มันๆ ครับ อู้ ปลาต้มแซ่บครับ ปลากระแยง เป็นปลาหนังครับ หมานแล้วนะฮะ ตัวหนึ่งของวันนี้ อี้ ธรรมดาที่ไหน ครับผม ใส่เบ็ดแล้วแล้วครับผม ขากลับได้ปลากระแยงน้อยตัวหนึ่งครับ ก็ถาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม ว่าสิพอมีปลาต้มบ่ครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงครึ่งแล้วครับ จะเบิ่งครับว่าคืนนี้ว่าสิมีไซส์ใหญ่ๆ ไซส์งามๆ ให้เบิ่งได้บ่ครับผม ไปรอลุ้นกันนะฮะ ครับผม ไปหายามเบ็ดก่อนครับผม แล้วเบิ่งครับว่ามันจะหมานไหมฮะ แคมป์พักครับ กินข้าวกินหยังเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ตายายก็สิให้มันๆ นะฮะ ไปลุยกันเลยครับผม <laughs> อะไรกันตรีด พูดซาอะไรกันตรีด ไม่รู้เรื่องเลย หลังแรกสงัดจรีบเลยนะฮะ หลังแรกใส่เหยื่อให้มันกินก่อนเขาบอกว่าโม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  อร่อยอร่อย
ครับโมเดอร์
ชับโมเดอร์
นู่น
ไอ้มาทางนี้ครับเขาบอกว่าติดเหยื่อกันเตรด
ทางนี้ไม่มีกันเตรด
พอแล้วครับผมฝากคอตัวแรก
นี่
นี่ครับผมใส่งามเติบเหยื่อกันเตรดนะฮะ เฮ้อ ยี่ปลาโคควะครับว่ะได้แล้วครับตัวหนึ่งตัวงามๆครับผม เหยื่อจิ้งหรีดครับ
กูจับจิ้งหรีดเมื่อกี้นี่
ใส่ เบ็ดไปนำคุบจิ้งหรีดใส่น้ำครับผมโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ มัน นี่ครับผม โอ้
โอ้
อะไรเก็บ
มีจิ้งหรีดเยอะเลย
จิ้งหรีดครับผมยางจับจิ้งหรีดใส่พร้อม โอ้กินจิ้งหรีดจังสีมีลุ้นอยู่ ยางหาจับจิ้งหรีดใส่ครับผม หมดเหยื่อครับผมหลังนี่ แต่เบิ่งครับว่าสิมี อูใหญ่อูใหญ่ให้เบิ่งได้บ่ ใส่เหยื่อกันเตรดด้วย มีลุ้นมีลุ้นครับ ตัวนี้หลุดปากครับผม อู้หน่วยเบ็ดพันอยู่ข้างเทิงเลย เหยื่อกันเตรดเหตุงานตัวนี้โอ้ว่าแต่ธรรมดา
ขาดเลยโอ้
ขาดหลุดปากเลยครับผม ไม่เป็นไรมาใหม่นะฮะโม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 ฮิ สวะสวะมันมัน โอ้ ตาฤาษีได้ปลาฉลังครับผม
เดะนะ
ตู้เย็บเท่าไร โอ้ตู้เย็บปันก็ได้เหนื่อยใจเหลือเกิน
นี่ก็
เล็กกระติดเดียวเท่าเคน ธรรมดาที่ไหน
ไหนวะ
ปลากดครับตาฤาษีได้ปลากดตัวเล็กนิดเดียวเท่าแขน เหนื่อยใจเหลือเกิน มาแล้วครับมาแล้ว
ครับโอ้
มาใส่ใหญ่เลยครับผม้
โอ นี่
ดีครับผม
นี่ว้า โอ้
มาแล้วนะฮะไซใหญ่
จิ้งหรีด
ใส่รุ่นนี้ใส่
4 ตัวโลเลย
รุ่น4 ตัวโล3 ตัวโลครับผม
โอ้เนี่ยไปในน้ำคือตัวเป็นโลเลย
ใส่งามใส่งามครับผมรุ่นนี้
โอ้
มาแล้วนะฮะมาแล้วมาแล้วธรรมดาที่ไหน
จิ้งหรีดจิ้งหรีด กินจิ้งหรีด
เหยื่อจิ้งหรีดครับผม เริ่มเฮ็ดงานแล้วครับ
รอบนี้
ตาฤาษีเอ้ย
ไม่มีจิ้งหรีดเลย
จับ <laughs> ตาฤาษีว่าไม่ต้องมาเรียกนะฮะ <laughs> จับจิ้งหรีดใส่พร้อมครับผม จับใส่ไปเรื่อยๆ รอบนี้ใส่ไส้เดือนนะฮะ หาจิ้งหรีดไม่พอ ไปลุ้นกันต่อครับผม เอ้ยโอ้ มีแต่ปลาน้ำ น้ำหลาย จับจิ้งหรีดใส่พร้อมครับผม จับได้ไหม หลังนี้เงียบครับผม ใส่เหยื่อนะฮะ มากินเด้อ โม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  โอ้ อยู่บ่ครับนี่ เปียกใหม่ๆ เลย อู้ หลุดปากครับผม สาหร่ายติดอยู่นำคันเบ็ดเลยครับ น่าจะไซส์ใหญ่เติบนะฮะ น่าเสียดายครับผม โอ้ อะไรแบบนี้ โอ้ คันนั้นจมครับผม ยวบยวบยวบแล้วครับผม แต่เบิ่งครับว่าไซส์ไหน ปลาอะไร ปลาอะไร อู้ ติดไม้ข้างล่าง อู้ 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 ลงดูดีๆ นะฮะ
ยอยอยอย
ยอยอ ปลาอะไร
ไม่
ติดไม้ ปลาไม้ วู ปลาดุก วู
ปลาดุก
ปลาดุกมีแต่ไซส์ใหญ่ส่ำแขนเลย ไส้เดือนทำงานเหมือนกันนะฮะ
เหลืองชึ่งปึ้ง
ธรรมดาที่ไหน ปลาดุกครับ อู้ ใหญ่อะไรอะไรเลย
มีแต่รุ่นนี้แหละปลาดุก
สวยงามครับ สวยงามปลาดุกแต่ละตัว
สงสัยมันกินไม่ทัน
ผ่านไปแล้วนะฮะ หนึ่งตัวอีก
มันกินไม่ทัน
เหยื่อหมดไวโพดครับผม ปลาดุกกินบ่ทัน รอบนี้ใส่เน้นๆ นะฮะ โมโม มากินอีก มากินอีก มากินอีกเด้อ ปลาดุกเอ้ย สวยงามครับผม ปลาไร ปลาไร ตาฤาษีได้แล้วครับผม เออ ปลาหลาดยักษ์ อู้ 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 ปลาสัตว์ประหลาด อู้ ตัวบักอย่างใหญ่เลยครับผม
นี่ รู้จัก อู้ น้อยเกินแล้ว
ธรรมดาที่ไหนนี่ ยอ ยอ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 
เอ็งจะปลดไหม
ปลาหลาดอย่างใหญ่เลยครับผม ไซส์นี่นี่บ่แม่นธรรมดาเลยนี่
ว่าจุยแหกแต่เลย
มาช่วยแหกอะไร
เออ เอา
ไซส์ครึ่งโล
เออ อู้ ทองดีเนาะ
นี่ครับผม
อู้
อู้ ใหญ่แฮง
ใหญ่อีหลี
ใหญ่คักใหญ่แน่แท้
กนุยแม่หนู ยอ
โอ้ อู้ คนอะไรแบบนี้ มานทีนึงมานอันใหญ่เลย อู้หู
อยู่ไหนไม่รู้จัก
อยู่ไหนไม่รู้จักบ่ กำลังเคยเห็นครับว่าปลาหลาดตัวใหญ่ขนาดนี้ อู้หู
โอ้ย ทำเมียงใหญ่กว่านี้อีก
มาเมียงใหญ่กว่านี้
เออ ยาวกว่านี้อีก
โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ ใหญ่แฮงครับผมตัวนี้ ไซส์ครึ่งโลเลยนะฮะ ปลาหลาดตัวนี้
อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆ บ่ ปลาลดอะไร ปลาลาด
ปลาลดลาย
ปลาลดลาย โอ้โห ได้ชื่อใหม่อีกแล้ว โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่
ยังไม่หมด
อุ้ย ยังไม่หมด ยังเหลืออีกเยอะ โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่
เพิ่มพลังให้นิดหนึ่งก่อน
ใส่เหยื่อไว้นะฮะ โมโมโม เรียกเพื่อนมันมาด้วย
เรียกมานะ เพื่อนมัน ไอ้ตัวแรกมันตัวน้อย
อ๋อ ตัวแรกตัวน้อย
ยังไม่พอใจ
โอ้ เลยเรียกพ่อเรียกแม่มันมาด้วย
เออ
โอ้โห ธรรมดาที่ไหน ได้ปลาอะไร ปลาอะไร
ปลากันโจ
ปลากันโจ หรือปลาถือลง
เอาละ บิดๆ ไปเอา
เออ ตาฤาษีบอกว่าใส่ไกลๆ กล้องให้มันใหญ่หน่อย โอ้ ธรรมดาที่ไหน ได้ปลากันโจ ใส่ไปในครุหายเลย เท่าไส้เดือน <laughs> โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่เกิน
โอ้ น่าจะบิดกล้องเฮือตุ้ยโอ้ย
<laughs> อีดะบิดกล้องเลย <laughs> โอ้โห เท่
เอาให้ชนะเขา
โอ้ เอาให้ชนะเขาบ่
เออ เอาให้ชนะปลาดุกปลาช่อน
ยี่ ธรรมดาที่ไหน อู้ ปลายังดึงยวบยวบข้างหน้าครับผม ดึงอย่างแรงเลยนะฮะ ปลาอะไร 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 เอือ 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 ปลาดุกใหญ่อีกแล้ว ปลาดุกไซส์ใหญ่อีกแล้วครับผม ยอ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  ปลาดุกไซส์ใหญ่เลยครับ
นี่
สุดยอดเลยครับ สุดยอด ปลาดุกไซส์นี่ ธรรมดาที่ไหน เหลืองเออเฮ้อเลยนะฮะ แต่ละตัว มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับ ปลาดุก
ตัวนี้หัวสุดยอดเลย
มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว จังซี่ถ้าได้เหยื่อฮวกครับผม สุดๆ เลยครับนี่ ปลาดุกรุ่นนี้ แต่ไซส์ใหญ่ๆ ปลาอะไร
นี่
ปลากระแยงลายครับผม กระแยงดำ ปลาฉลามบก
ซัคเกอร์
ปลากระแยงทหารครับผม
นี่ โอ้ หายาก หายาก
ธรรมดาที่ไหน ปลาหายากครับปลานี่ ดูเบ็ดยามเช้าครับผม เช้าแล้ว ตี 5 แล้วนะฮะ หลุดคันหนึ่งครับผม ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะฮะ ได้แล้วครับ เช้านี้ปลาเข็งตัวหนึ่ง ไซส์ใหญ่เลยครับผม ทั้งคืนได้พอปลาหมอหนึ่งตัวนะฮะ ยะ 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 ได้อะไรทางนู้น โย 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 ฮี ถุงเก็บ ใส่เหยื่อเก็บ ถุงเก็บด้วย อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ย อยากโยกับเขาอีก เห็นแต่เขาโย ปลาอะไร
ปลาตอง
ปลาอะไร
ปลาตอง ปลาตอง
ปลาตองใหญ่ครับผม อู้ย ใหญ่อาลาดอืดลืดเอดเลดเลยครับผม ขาวโจ๊ะโละ ธรรมดาที่ไหน ปลาตองใหญ่ตัวหนึ่งครับผม
นี่เดินบนยังไงนี่
<laughs> ตาฤาษีว่าเหลืองอร่าม ไม่ใช่ปลาดุก <laughs> ปลาตองครับผม มาแล้วนะฮะ ยามเช้า ปลาตองใหญ่หนึ่งตัว เย้ ธรรมดาที่ไหน
ปลาอะไรครับนี่
อิหยังยวบยวบครับผม ปลาอะไร ปลาค่อ
ขอกินไอ้
อาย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 า แล้วครับ ปลาค่ออีกหนึ่งตัวนะฮะ เย้ ธรรมดาที่ไหนนี่ ปลาปะตัว จะว่าปลาช่อนก็ไม่ใช่ ตัวเล็ก ปลาค่อ เบิ่งอีกครับผม เช้านี้สิได้จักโต ค่อ โอ้ ปลาค่ออีกแล้ว ตัวนี้แข็งโป๊กเลยนะฮะ แข็งโป๊กคาสันตุ้ย อีกตัวหนึ่งครับ ปลาค่อ โอ้ ไซส์สวยๆ ปลาค่อกินตอนเช้า ยวบยวบอีกแล้วครับผม ลุ้นเบิ่งครับว่าปลาหยัง ปลาอะไร ติดไม้อีกแล้ว
อีกแล้ว ตัวเก่า
ติดไม้อีกแล้ว หม่องเก่าครับผม
โอ้ ปลาตอง
อู้ ปลาอะไร
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน ปลานางครับผม ตัวใหญ่เลย ได้ปลานางตัวใหญ่อีกตัวแล้วครับ โอ้ นี่ ธรรมดาที่ไหน ใหญ่อะละอะไรเลย หมานแล้วครับ ยามเช้า ครับ ติดอีกแล้ว ปลาอะไร ปลากันจ้อ อู ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนมาอีกแล้วนะฮะ หนึ่งตัว ไซส์มินิตัวนี้ ไซส์น้อย ไซส์งามๆ ครับผม อีตอนเช้าทำไมหมานแท้ ตาฤาษีเอ้ย โย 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 <laughs> อุ้ย ยังไม่เอาบ่ ต่อให้ก่อน อย่าต่อเยอะนะ จะบอก เบิ่งผลงานเมื่อคืนครับผม ผลงานคืนนี้นะฮะ หลายหลายเติบอยู่ครับ ปลาดุกไซส์งามๆ ปลาค่อ เมื่อคืนกับตอนเช้านะฮะ ได้อยู่ครับ ประมาณเกือบ 2 โลครับผม ได้อยู่ครับ 2 โล นี่ครับ 2 โลกว่าๆ นี่แหละครับผม ปลาดุกมี 4 ตัวโลเลยครับ ปลาดุก โอ้ ธรรมดาที่ไหน <laughs> เบิ่งผลงานของตาฤาษีครับผม เดินอะไร
ธรรมดาที่ไหน ชื่อเจิงหลอง
โอ้ ธรรมดาที่ไหน ชื่อเจิงหลอง โอ้ ได้ตาฤาษี ได้ปลาหลาดสองโตครับผม โตใหญ่ๆ เลยนี่ มีแต่บ่เอฟ บ่เอฟ โอ้ ดูจะ ธรรมดาที่ไหนนี่สิปลาอะไร ปลากันโจ ปลาหลาดตัวใหญ่สองโตครับผม อู้ อู้ใหญ่ อู้ใหญ่เลย สิธรรมดาที่ไหน เริ่มเก็บของแล้วครับผม นี่ครับ หม่องพักเมื่อคืน อยู่ใต้ต้นข่อยนะฮะ ต้นข่อย โอ้ ธรรมดาที่ไหน
ไม่ใช่ต้นข่อยได้ ต้นค้อย
ต้นค้อยบ่ มัดเปใต้ต้นข่อยครับผม บรรยากาศเมื่อคืน
ใต้ต้นค้อย
ครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ คลิปนี้ พอได้ต้ม พอได้ป่นอยู่ครับผม ป่นกับป่นใหญ่เติบแล้วครับ <laughs> รุ่นถ้าใส่ครกกับครกใหญ่ บ่แม่นครกใหญ่ธรรมดาครับ <laughs> ใหญ่เติบ ถ้าฤาษีบอกว่าใหญ่อย่างแฮง <laughs> พอได้พูละโลอยู่ครับ โล 2 โลครับผม มาลองครั้งแรกครับ ในปีนี้ ถือว่าหมานอยู่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานอะนากะดะนะครับผม เก็บของกลับบ้านแล้วครับ จวดจวด สวัสดีฮะ บายบาย เฮ้เฮ้
บายบายนะฮะ
จ้า